ทันใดนั้น เด็กผู้ชายวิ่งเข้ามา ตรงไปยืนต่อหน้าเมี่ยนชวน ตื่นเต้นสุดๆ พี่ครับ ทุกคนในห้องชะงักไปหมด โผล่มาคนตาโตยังไม่พอ ดันมีน้องชายเพิ่มมาอีก ผมมองเด็กหน้าคล้ายชูเซิง ใจมันเต็มไปด้วยคำถาม นี่มันลูกนอกสมรสของหลูเยียนกับชูเซิงซัดตอ ปิดไว้เนียนจริงๆ สิบกว่าปีไม่ให้ใครจับได้ เรื่องนี้ดูจะซ่อนลึกกว่าที่คิดอีก แม่ยายมองเด็กชาย แค่สายตาก็ข่มขู่หลูเยียน นี่มันเรื่องอะไรกัน พี่ครับผมชื่อลิ่วเก๋อ ผมรู้เรื่องพี่มาตลอด พ่อชอบเล่าเรื่องพี่ให้ฟัง บอกว่าพี่เก่งมาก หล่อด้วยเป็นลูกชายสุดรักของพ่อ พ่อคิดถึงพี่มาตลอดหลายปีนี้ แม้แต่เคอเออก็คิดถึงพี่เหมือนกัน พวกเรามักแอบไปมองพี่อยู่ห่างต